สวัสดีครับเด็กๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา เรื่อง คุณค่าของวัยรุ่นและการวางตัวต่อกันในฐานะสุภาพชน ผู้สอนคุณครูสุเทพจันทร์บุญศรี หนึ่ง คุณค่าของวัยรุ่น วัยรุ่นเป็นช่วงของการค้นหาอัตลักษณ์ของตนเองและสถานะของตัวเองในสังคม และต้องการให้คนรอบข้างเห็นคุณค่าและยอมรับตนเองนะครับ ซึ่งต้องอาศัยความสามารถในการเรียน หรือการทำกิจกรรมต่างๆนะครับ วัยรุ่นจะคบเพื่อนทั้งที่เหมือนและแตกต่างกันนะครับ จากตนเองเพื่อเติมเต็มในส่วนที่ขาดนะครับ กลุ่มเพื่อนจึงมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของวัยรุ่นมากนะครับ ปัจจุบันนะครับ รูปแบบของสังคมนะครับ เป็นสังคมพหุวัฒนธรรมนะครับ ซึ่งเป็นสังคมที่ยอมรับความแตกต่างและความเท่าเทียมกันนะครับ ในศักดิ์ศรีและความเป็นมนุษย์ของคนที่อาศัยอยู่รวมกันนะครับ แต่มีความหลากหลายเช่น ชนชั้น ชาติพันธุ์นะครับ ศาสนา ความนิยมทางการเมือง รวมทั้งความหลากหลายทางเพศนะครับ อันนี้นะครับคือความหลากหลายนะครับ ในสังคมพหุวัฒนธรรมนะครับ คือชาติพันธุ์นะครับ ศาสนา ค่านิยม และก็เรื่องเพศนะครับ พฤติกรรมที่แสดงให้เห็นคุณค่านะครับ ของวัยรุ่นที่ทำให้เกิดความภาคภูมิใจ หนึ่งเลยนะครับ ตั้งใจเรียนนะครับ สอง เชื่อฟังคำสั่งสอนของผู้ปกครอง สาม ช่วยเหลืองานบ้าน สี่ แบ่งปันสิ่งของให้ผู้อื่น ห้า ร่วมกิจกรรมในชุมชน หก เข้าวัดทำบุญนะครับ สอง การวางตัวต่อกันในฐานะสุภาพชน การเป็นเพศใดนะครับ มีอัตลักษณ์ไม่ใช่การเลือกแต่เป็นพัฒนาการที่เกิดขึ้นภายในตัวบุคคลนะครับ ที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ด้วยการให้ยาหรือการบำบัดรักษานะครับ ซึ่งไม่ว่าใครนะครับ เพศใดก็สามารถแสดงออกและปฏิบัติต่อกันอย่างสุภาพชนได้นะครับ การปฏิบัติต่อกันอย่างสุภาพชน ไม่ตัดสินหรือให้คุณค่าของคนจากรูปร่างลักษณะหรือภาพลักษณ์ที่ปรากฏภายนอกเท่านั้น ยอมรับในความชอบหรือการแสดงออกทางเพศของผู้อื่น ไม่เรียกหรือใช้ถ้อยคำที่มีเพศหรือความชอบและการแสดงออกทางเพศที่ต่างจากตนเองด้วยถ้อยคำที่มีเจตนาดูถูกล้อเลียนกลั่นแกล้งซึ่งเป็นการละเมิดทางเพศ ยอมรับและเคารพในสิทธิของคนที่มีเพศนะครับสภาพต่างๆเพราะมีความเท่าเทียมระหว่างเพศ ความเท่าเทียมระหว่างเพศนะครับหรือความเสมอภาคทางเพศหมายถึงความเท่าเทียมในสิทธิหน้าที่เสรีภาพและโอกาสทางการศึกษานะครับสังคมเศรษฐกิจการเมืองนะครับสำหรับทุกคนเนี่ยไม่ว่าบุคคลนั้นจะมีความแตกต่างทางเพศอย่างไรซึ่งความแตกต่างทางเพศต้องไม่เป็นเงื่อนไขในการกำหนดสิทธิและโอกาสของบุคคลในสังคมเช่นผู้ชายผู้หญิงกระเทยทอมนะครับมีความเท่าเทียมกันหมดนะครับและมีความเสมอภาคทางเพศเท่ากันสุดท้ายนี้นะครับนักเรียนอย่าลืมฝึกฝนทบทวนบทเรียนกันด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ